ตอนที่ 1 ภัยพิบัติป้องกันได้ ภัยสารพัดแบบ น้ำท่วม พายุพัด ดินโคลนถล่ม แผ่นดินไหว ไฟไหม้ป่า สึนามิ จะเดินไปตกที่เมืองไหน เอาความเสียหายไปถล่มบ้านใครเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ แต่ภัยพิบัติจะไม่สร้างผลกระทบที่บานปลาย หากเรารู้รับปรับตัว เราเรียกวิธีการจัดการนี้ว่าการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ หรือ Disaster Risk Reduction คือการควบคุมผลกระทบจากภัยพิบัติ ด้วยการรู้เท่าทันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ภัยอาจมาเหมือนเดิม แต่ความเสียหายลดลงกว่าเดิม จะลดความเสี่ยงได้ก็ต้องรู้จักความเสี่ยงก่อน ความเสี่ยงจากภัยพิบัติจะเพิ่มมากขึ้นจาก 3 ปัจจัยสำคัญคือ 1. ภัย คือความรุนแรงหรืออันตรายที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์ ยิ่งความรุนแรงและระยะเวลาในการเกิดมาก ผลกระทบก็ยิ่งมาก เช่น น้ำท่วมสูง 30 เซนติเมตรเป็นเวลา 1 วัน ย่อมสร้างผลกระทบน้อยกว่าน้ำท่วม 5 เมตรเป็นเวลา 1 เดือน 2. ความล่อแหลม คือการที่มีผู้คนบ้านเรือนหรือทรัพย์สินต่างๆ ตั้งอยู่ในเขตที่มีโอกาสเกิดภัยมาก เช่น บริเวณบ้านที่ตั้งอยู่ริมน้ำย่อมมีโอกาสเสี่ยงน้ำท่วมมากกว่าบ้านที่อยู่บนภูเขา 3. ความเปราะบาง คือปัจจัยที่ทำให้ชุมชนหรือสังคม ไม่สามารถป้องกันหรือรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นได้ เช่น ชุมชนมีโครงสร้างสิ่งก่อสร้างไม่แข็งแรง มีการทะเลาะเบาะแว้ง ขาดความรู้ ไม่มีอาชีพทางเลือก ไม่จัดทำแผนรับมือล่วงหน้า ย่อมเสี่ยงกว่าชุมชนที่เตรียมพร้อมรับมือ เมื่อรู้จักความเสี่ยงแล้ว ก็มารู้จักวิธีลดความเสี่ยงกัน ปัจจัยที่ช่วยลดความเสี่ยงได้คือศักยภาพ ซึ่งหมายถึงความรู้ ทักษะ หรือทรัพยากรต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อลดปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงทั้ง 3 เช่น ชุมชนร่วมกันปลูกต้นไม้ รักษาป่าในพื้นที่เพื่อลดภัย น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม จัดโซนนิ่งพื้นที่ ย้ายบ้านและชุมชนที่อยู่ติดริมแม่น้ำมาอยู่ในแหล่งที่ปลอดภัย เพื่อลดความล่อแหลม สร้างบ้านยกสูง สร้างความรักในชุมชน เตรียมพร้อมอุปกรณ์และแผนรับมือ หาอาชีพสำรองไว้ ความเปราะบางก็จะลดลง ต่างพื้นที่ ต่างภัย ต่างปัจจัยความเสี่ยง วิธีการรับมือกับความเสี่ยงย่อมแตกต่างกัน และคนที่จะเข้าใจความเสี่ยง และช่วยลดความเสี่ยงได้ดีที่สุด ย่อมเป็นคนในชุมชนเอง เราทุกคนรอดจากความเสี่ยงได้ ด้วยรู้เท่าทัน และพร้อมรับมือ เรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.disaster.go.th.